สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โบนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะมาทำความรู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใน กลุ่ม ศรัทธาหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำตัว ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะนำเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวรุ่นชนะจนนะครับ เหรียญชนะจนจะมีทั้งหมด4บล็อกนะครับผมก็จะมีบล็อกเชือก2เส้นบล็อกบาคีหรือบล็อกทองคำนะครับบล็อกสายฝนหรือบล็อกนักกาบแล้วก็บล็อกเข่าแตกจีวรผลนะครับ ทั้งหมดมี4บล็อก ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะขอแนะนำเหรียญ ชนะจน บล็อก เชือก2เส้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูตำหนิมาดู ว่าแต่ละบล็อกแยกกันยังไงแต่วันนี้ขอเป็นบล็อก เชือก2เส้นก่อนที่มาของบล็อกทำไมถึงเรียก บล็อกนี้ทำไมถึงเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกนี้ก็บล็อกหายาก เดี๋ยวลองมาดูกันคร่าวๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้เลยครับเราก็เป็นเพื่อนพี่เป็นน้องกันเนาะศรัทธาองค์หลวงพ่อองค์เดียวกันเราก็มาแชร์ความรู้มาแชร์ประสบการณ์ เพื่อให้คน ที่ยังไม่เข้ามาในกลุ่มของเราเนี่ยได้รู้จักนะครับแล้วก็ได้เผยแพร่ บารมีหลวงพ่อออกไปช่วยๆกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เอามาสัก2เหรียญนะครับ บล็อกเป่าตุงหรือบล็อกเชือก2เส้นนะครับผม เหรียญของผมก็เหรียญธรรมดาครับก็ไม่ได้สวยงามอะไรครับแต่ว่าก็ คิดว่าเป็นพระที่ ตรงตามตำรานะครับเรามาเผยแพร่เรามาดูกันว่า แต่ละบล็อกเรามาดูเหรียญ เห็นไหมครับ นี่คือเหรียญขององค์หลวงพ่อนะครับ ดูผิวพรรณนะครับก็จะออกค่อนข้างจะออกเหลืองๆนะครับแล้วก็รัศมีนี้ก็ องค์นี้ถือว่ารัศมีสวยครับจะแตก วิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นแต่บางองค์บล็อกนี้ส่วนใหญ่จะคมชัดนะครับ ส่วนต่างๆจะคมชัดอันนี้ดูตาเปล่าก่อน ครับ รอยตัดนะครับไหนดูคร่าวๆดูตาเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเดี๋ยวเอาเหรียญที่ดูดีหน่อยละกันจะได้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้เหรียญนี้ละกัน เหรียญนี้นะครับ ชัดนะครับบล็อก2เชือก2เส้นเช่นเดียวกัน ผิวเห็นไหมครับผิวก็ค่อนข้างตึงแล้วก็ มีเส้นวิ่งเล็กๆนะครับสวยงาม ดู ที่มาของ บล็อก เชือก2เส้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่มาก่อนเลยมาดูข้างหลังนะครับ เชือก2เส้นทำไมถึงเชือก2เส้น เราเห็นตรงนี้ไหมครับ เชือกตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะผูก2เส้นแล้วก็ อีกเรียกบล็อกหนึ่งเรียกว่าบล็อกเป่าตุงนะครับลักษณะกระเป๋าจะตุงจะนูนกว่าบล็อกอื่นนะครับ เรียกบล็อกเป่าตุงเชือก2เส้นเดี๋ยวมาดูว่าเชือก2เส้นจริงไหมนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ชัดละ เห็นไหมครับ เชือกจะ ปลายเชือกจะเป็น2เส้นนะครับแล้วก็คมๆเลย ลักษณะจะคมกริบเลย นะครับ โอเคเห็นแล้วนะครับ ครับตัวหนังสือพวกตัวหนังสือยันต่างๆก็จะค่อนข้างคำว่าชนะจน ได้ฟังครั้งแรกเลยโอ้โหเหรียญนี้สุดยอดจริงๆดูครับดูเหรียญ แล้วก็ผมดูข้างหลังนะครับตรงหูช่วงหูหลังหูนะครับ จะเหมือนมีเส้นเสี้ยนวิ่ง45องศาเห็นไหมครับ เฉียงเฉียงวิ่ง ส่วนใหญ่ที่สังเกตเหรียญรุ่น บล็อกนี้จะมีนะครับเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ว่ามีไหมดูข้างหลังเหรียญมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จากซ้ายมาขวานะครับเห็นไหมครับ เฉียง ดูแล้วดูอีกเหรียญนึงเหรียญนี้ก็อาจจะ มีไหม ทีนี้ไออีกข้างนึงทีนี้ ขวามาซ้ายนะแต่ก็มีเหมือนกันนะครับจะเป็น เส้นวิ่งคมๆเฉียง45องศาเห็นไหมครับหรืออาจจะเป็นรอยตะไบผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ อย่างเงี้ยจะมีเสี้ยนอยู่หลัง ถ้าเห็นแค่นี้บล็อกนี้ผมยังไม่เห็นของเกนะครับทีนี้เรามาดูข้างหน้านะครับมาดูส่วนด้านหน้าดูเหรียญ นี้ชัดเจนหน่อย ดูด้านหน้าเราดูประการแรกนะครับสิ่งที่ผมดูตาเปล่าบล็อกนี้ที่ดูด้านหน้าเนี่ยผมจะดู ส่วนของฐานนะครับฐานตรงนี้เห็นไหมฮะโทษที ชัดแล้วนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ บนขอบตังครับนี่ครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นเนื้อเกินแล้วก็ส่วนของ เส้นขอบตังตรงนี้นะครับเนี่ยตรงกลางตรงนี้ครับมันจะไม่ประกบกัน มันจะเหมือนเส้นมันขาดนะครับ เห็นไหมครับชัดเนาะ แล้วก็ส่วนของบัวคว่ำตัวนี้ครับจะมันทู่ๆมันจะออกทู่ๆไม่เหมือนบล็อกอื่นนะครับ ทู่ๆ จะทู่ๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูซูมเข้ามากันใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นเนื้อเกินไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงขอบตั่งนะครับ นี่ขอบตั่ง ขอบตั่งเห็นไหมครับเนื้อเกิน ใช่ไหมครับ แล้วดูบัวครับเห็นไหมบัวมันก็จะดูทู่ๆนะครับ แล้วก็มุมบัวด้านล่างเห็นครับจะมีเนื้อเกินอยู่มาติ่งหนึ่งเห็นไหม อยู่บน หัวทอทหารนะครับ ติ่งเกินพอดีจะนูนๆนะครับมีบล็อกนี้จะมีทุกองค์นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกองค์นึงครับว่ามีไหม ดูนะครับ ชัดน้อยโอเคเห็นไหมครับ เห็นไหม จะมีเนื้อปูดๆมาตรงข้างบัวนะครับ ตรงเกือบปลายบัวทางด้านขวามือเห็นไหมครับ จะนูนออกมาเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งทั้งหมด3เหรียญ เห็นไหมครับจะมีเหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงปลายเลย ปลายขวามือของ เม็ดบัวนะครับของ บัวคว่ำตัวนี้จะมีเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราก็มาดู ใต้ ข้างใต้ฐาน เห็นใต้ฐานนะครับใต้ฐานซ้ายมือเห็นไหมครับ ตรงฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับ ก็จะมี รอยนูนออกมาเห็นไหมฮะรอยนูนออกมาเหมือนกันแล้วก็จะมีเส้นคมๆ2เส้นวิ่งใต้ฐานผมว่าถ้าเกิดเก๊ทำผมว่าทำไม่ได้อะอันนี้ มันจะอยู่ใต้ล่างของฐานเห็นไหมครับ2เส้นคมๆแล้วก็มี เนื้อเกินออกมาทางด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ โอเคเห็นเนาะ มาดูทางด้านขวานะครับก็จะมีเส้นวิ่งคมๆ1เส้นนะครับ เห็นเนาะนี่ ลองดูอีกเหรียญหนึ่งมีไหม เห็นไหมครับ เหรียญนี้ชัดเลยนะครับ มี2เส้น ตรงใต้ฐานนะครับแล้วก็มีเนื้อนูนออกมา ทางใต้ตั่งนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันทุกอย่างครับ เหมือนกันเลยเนื้อเกินใต้ตั่งมีไหมมีเหมือนกันเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีเรียบร้อยและอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะดูนะครับ บล็อกนี้ ผมจะดู หลวงปู่ครับใบหน้าหลวงปู่ตรงริมฝีปากครับ เหมือนหลวงปู่จะมีเขี้ยวออกมานะครับเห็นไหมครับ เหมือนจะมีเขี้ยวหลวงปู่ครับตรง ริมฝีปากทางด้านซ้ายหลวงปู่หรือทางด้านขวาเรานะครับ จะมีเหมือนเส้นแตกนะครับ เส้นแตก ออกมาจากริมฝีปากเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคเห็นเนาะ เหมือนเขี้ยวหลวงปู่นะครับบล็อกนี้หลวงปู่จะมีเขี้ยวนะครับ องค์นี้ก็มีนะครับเห็นไหมฮะเหมือนเป็นเส้นแตกออกมาจากริมฝีปากนะครับ เหมือนเขี้ยว ดูใบหน้าดูเส้นขอบตานะครับคมกริบครับ เส้นขอบตาคมกริบ ทีนี้เรามาดูโค้ด เหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่2โค้ดนะครับก็จะมีโค้ดตอกตรงใต้ฐานตรงใต้ต่างเป็นตัวทอ รัศมีแล้วก็ เป็นตัวน้ำเต้านะครับ มาดูน้ำเต้า นะครับการตอกคมชัดชัดเจนนะครับ นะครับตอกลึกคม นี่ครับ เป็นสัน เดี๋ยวองค์นี้ยังไม่ค่อยชัดนะครับตอกอาจจะดูเบี้ยวไปหน่อยเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตอกชัดเจนนะครับรอยตอกนี่คมคมจัดครับ ดูองค์หนึ่งครับ เห็นไหมครับ การตอกลึกชัดเจนนะครับของปลอมที่ผมเคยเห็นมา จะตอกไม่ชัดนะครับ จะเหมือนแกล้งตอกไม่ชัด เห็นไหมครับชัดเจน เรามาดูทอทหารตัวทอนะครับทอรัศมีนะครับ นี่ตัวรัศมี ดูตัวทอทหารครับ คมชัดเจนนะครับแล้วก็ปลายของพวก ของตัวรัศมีนะครับ ลึกชัดแล้วก็เป็นเหลี่ยมคมนะครับ ตรงปลายก็เป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะครับจะไม่มน ปลายของรัศมีต่างๆใช่ไหมครับ จะไม่มนนะครับ แล้วก็ผมสังเกตอีกจุดหนึ่ง ในทอทหารหางทอทหารครับจะมีเหมือน เม็ดเล็กๆอยู่ในตัวในโค้ดนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กมากแต่ผมสังเกตหลายๆบล็อก หลายๆตัวตอกที่ตอกชัดๆนะครับจะมีครับ เรามาดูตัวตัดกันต่อนะครับผมตัวตัดของ รุ่นชนะจนนะครับ สิ่งที่สังเกตนะครับ ระหว่าง ประมาณ13 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงนะครับเข็มสั้นอยู่เลข3นะครับ ขององค์หลวงพ่อนะครับ จะมาดูนี่ครับช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ครับนี่ตรงนี้ ชึบตัดนี่ครับชึบ นี่ครับจะเป็นติ่งครับติ่งรอยตัดที่ว่าจะเหมือน เนี่ยครับจะเป็นติ่งตัดสุดนะครับจะไม่มีการหักระหว่างช่วงนี้ครับเนี่ย ช่วงนี้นะครับเป็นจุดเหมือนจุดตายจุดจ่ายตังเลยนะครับ ถ้าต่อไป เหรียญหลวงพ่อดังมาคือจุดนี้นะครับที่ผมสังเกตมานะครับจุดรอยตัดตัวนี้แต่ รอยตัดผมคิดว่ามี2บล็อกมี2ตัวตัดนะครับ อีกบล็อกหนึ่งเหมือนบล็อกของบล็อกทองคำเนี่ย จะไม่มีจะไม่เหมือนนะครับ แต่บล็อกทองคำที่เป็นเหรียญทองแดงนะครับจะไม่เหมือน เดี๋ยวผมก็จะลองดูแล้วกันเดี๋ยวเรามาส่องกันดูครับว่ารอยตัดเป็นแบบไหนอะ ที่ว่า13นาฬิกานะครับ เห็นไหมครับ รอยตัดตรงนี้นะครับ มันจะสุดลงไปเลย ขอบมันแตกมาเรื่อยแตกมาเรื่อยแต่พอมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะสุดลงไปเลยมันจะไม่หักครับมันจะขาดไปเลย ดูเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งครับ เห็นไหมครับ วิ่งมาวิ่งมาพอถึง15นาฬิกาหรือบ่าย3โมงนะครับ เห็นไหมฮะมันจะตัดขาดไปเลย เห็นไหมครับ ตัดขอบนะครับตัดขอบ เห็นไหมครับ สองฝั่ง เหมือนกันนะครับ นี่ ชัดเจนมีรอยหัก ชัดเจนนะครับ จำให้ดีครับฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะมีสุด ทางนี้จะเป็นทางด้านขวามือหลวงพ่อนะครับก็อยู่ที่ประมาณ11นาฬิกา11นาฬิกานะจะเป็น รอยตัดสุดเลยเห็นไหมฮะ จะไม่หักนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จะไม่หักเห็นไหมครับจะยาวไปเลย ยาวเต็มขอบนะครับรอยตัดเห็นไหมครับ เหมือนกันโอเคจุดแตกต่างนะครับ นี่ก็เป็น ดูคร่าวๆครับ ถ้าเกิดมีผู้ ท่านใดติท่านใดชมท่านใดเสริมเข้ามาก็ผมก็ยินดีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเหรียญชนะจน เชือก2เส้นนะครับ เนี่ยครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับ ความรู้ที่ผมพอได้เผยแพร่ไปก็เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่ยัง ไม่ได้รู้จัก เหรียญชนะจนนะครับอยากให้เข้ามาศึกษาอยากให้เข้ามาเล่นกันอยากให้เข้ามา นับถือหลวงปู่เพราะท่านก็เป็นพระดีพระเกจิที่ หลายๆคนนับถือนะครับแล้วก็ท่านเป็นพระธรรมที่ธรรมนี่หมายถึงปฏิบัตินะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสร้างหลายๆอย่างให้กับประเทศครับ เหรียญชนะจนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวบล็อกเชือก2เส้น ขอบคุณมากครับ